สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานง่ายๆกันนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นวาฟเฟิลครีมสดค่ะ แต่ว่าทำจากวาฟเฟิลสำเร็จรูปนะคะ เอามาทำให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบนะคะก็จะมีวาฟเฟิลสำเร็จรูปนะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามแบบแมคโครก็มีนะ หรือว่าพวกห้างต่างๆที่ใหญ่หน่อยก็น่าจะมีนะ แล้วก็มีเนยนะคะ เราใช้เป็นเนยเค็มนะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย แล้วก็จะมีเป็นครีมสดเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ จะเป็นแบบขวดหรือเอามาตีเองก็ได้ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าใครอยากจะใส่ผลไม้อะไรเข้าไปก็ได้นะคะ ไม่ติด ก็วัตถุดิบมีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นวาฟเฟิลแช่แข็งที่เราซื้อมา เพื่อนๆดูนะ เขาจะมีความหนา ทีนี้ถ้าเราเอาไปย่างบนกระทะเนี่ย เขาก็จะกรอบแต่ว่าน้อยหน่อยนะคะ วิธีทำให้มันกรอบนอกนุ่มในมากๆก็คือเราจะทำให้เขาแบนลงเลยนะ จะใช้ตัวไม้นวดแป้งก็ได้หรือว่าใช้จานอีกใบหนึ่งมากดให้เขาแบนลงนะคะ เนี่ยนะคะ ให้เขาแบนแบบนี้เลยนะ แบนกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้มันกรอบมากกว่านี้ก็แบนๆเลยแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ทำให้แบนอย่างนี้เลยทุกๆชิ้นที่เราจะใช้ หลังจากที่เราทำให้ตัววาฟเฟิลของเราแบนแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขามาทาด้วยเนยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยน้ำตาลทรายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะ เนี่ยนะคะ พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวเลอะ เพราะว่าเลอะแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ให้เรียบร้อยทั้งสองด้านเลย ก็เป็นอันใช้ได้ เดี๋ยวเราเอาไปย่างบนกระทะกัน พอเราทำตัววาฟเฟิลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาย่างบนกระทะกันเลย วิธีการก็คือเราจะตั้งกระทะแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะเพื่อนๆ ต้องใจเย็นๆเลย ไม่งั้นมันจะไหม้ก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็วางตัววาฟเฟิลที่เราทำลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเนยกับน้ำตาลละลาย มันก็จะแบบกรอบอะนะ ให้เขาย่างแบบไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอน้ำตาลกับเนยที่เราแบบทากับโรยเอาไว้เนี่ยนะคะ เขาละลายเนี่ย เขาก็จะมีความแบบเคลือบตัววาฟเฟิลของเรานะคะ พอสองด้านละลายทั้งคู่แล้วเนี่ยเราก็ใช้ได้ละ เราก็สามารถตักเขาขึ้นเอาไปพักไว้แป๊บเดียว เดี๋ยวเขาก็กรอบมากๆนะคะ พอเราย่างเขาบนกระทะเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆก็จะได้หน้าตาแบบนี้กรอบนอก นุ่มในนะคะ ความกรอบก็คือมาจากน้ำตาลกับเนยนะ ที่มันแบบละลายเป็นคาราเมลเคลือบตัววาฟเฟิลของเรานะคะ มันหอมมากละมุนมากนะ แล้วเวลากินน่ะ กินคู่กับผลไม้ก็ได้ หรือว่ากินแบบเปล่าๆก็อร่อย หรือว่าจะกินกับแบบว่าพวกครีมสดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ กินคู่กัน ถ้ายังหวานไม่พอก็ราดพวกน้ำผึ้งหรือว่าซอสช็อกโกแลตซอสคาราเมลเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ ก็ ลองเอาไปทำดูทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ตัวแป้งวาฟเฟิลเราก็ไม่ต้องทำเองเราใช้แบบของสำเร็จรูปนะคะ มันก็อร่อยอยู่แล้วอะเนาะยิ่งมาเจอความหอมของเนยกับน้ำตาลอีกนะคะ เจอครีมเจอผลไม้ดีมากเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ